สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกับเอื้องกุหลาบน่าน หรือกุหลาบแม่เมย หรือกุหลาบไอราวัณครับ มันก็ดอกมันสวยงามคล้ายๆกับไอเรสนะครับ แต่ว่ามันเป็นตระกูลกุหลาบ เพราะนั้นมันก็ เป็น พืชที่เจริญเติบโตทางด้านยอดครับ แล้วก็ออกดอกประมาณเดือนนี้แหละครับ พฤษภามิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ปลูกไว้ที่สวนไปดูกันเลยครับว่านี่ครับลักษณะการปลูกไว้เนี่ย ถ้าปลูกให้มันดีๆเนี่ยนะครับ บำรุง อันนี้มันค่อยได้บำรุงครับ ปีที่แล้วเป็นโควิดเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ไปที่สวนเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เทวดาเลี้ยงซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย แต่ว่ามันก็เจริญงอกงาม แต่ถ้ามันอุดมสมบูรณ์ดีๆเนี่ย ช่อมันจะแตกออกมาแบบ ยาว แล้วก็เป็นกิ่ง เป็นกิ่ง เป็นกิ่งเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ กุหลาบแม่เมย การเลี้ยงดูก็ไม่ยากครับ นี่ผมเลี้ยงไว้ที่สวนเนี่ยนะครับ วันนี้ฝนตกปรอยๆ เลี้ยงดูไว้ที่สวนเนี่ย ไว้กับขอนไม้เก่าๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ดอกมันจะ ปลูกปนไว้กับไอยเรศนะครับ บางทีตอนที่ปลูกแยกไม่ออกว่าต้นไหนมันไอยเรศ ต้นไหนมันกุหลาบแม่เมย ก็ปลูกปลูกรวมกันไว้อย่างนี้ นี่ถ้าบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ หรือบำรุงด้วยปุ๋ยเนี่ยนะครับ มันจะกอใหญ่และงามกว่านี้ อันนี้ปีที่แล้วทั้งปีแหละครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย อยู่กับขอนไม้อย่างนี้แหละครับ ให้น้ำค้าง ให้ น้ำฝนบ้าง แล้วฝนก็แล้ง มันก็มันก็เจริญงอกงามได้ดีนะครับ เพราะนั้นก็ อยู่นี่ก็แดดไม่ก็แดดเยอะพอสมควรแล้วครับ เพราะอยู่ขอนกลางแดดไม่ได้มีโรงเรือน แต่ท่านนำไปปลูกเนี่ยก็ควรจะบำรุงรักษาให้ดีกว่านี้ ก็จะได้ดอกที่สวยงามกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงไม่ยากครับ เนี่ยดอกมันก็จะสวยงามทีเดียวนะครับ เอื้องกุหลาบแม่เมย หรือกุหลาบไอราวัณ หรือกุหลาบน่าน แหมชื่อ แม่เมยมั่งน่านบ้างอะไรนะครับ แต่ว่าก็ชื่อเดียวกันละครับ สีสวยงามทีเดียวนะครับ ก็มีจุดๆนะ ดอกมันจะช่อยาว แล้วก็ เมื่อมันยาวมากๆมันก็จะพลิ้วไหว สะบัดโบกนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ถ้าอยากได้พันธุ์ แอดไลน์หรือโทรศัพท์มานะครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ครับ มัน ที่สวนนี่ก็มีไอยเรศด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไอยเรศด้วยครับ นี่ไงล่ะครับ ไอยเรศหรือเอื้องหางกระรอก ลำต้นคล้ายกันแต่ว่าดอกมันจะเป็นช่อเป็นพวงใหญ่กว่า กุหลาบน่านนะครับ
ชาติช
นี่ครับก็เป็นกุหลาบน่าน ช่อมันจะยาวนะครับ สีเนี่ยมันจะคล้ายกับ ไอยเรศเลยทีเดียวนะครับ นี่ ช่อมันจะยาว กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ นี่ปลูกไว้กับขอนไม้ ครับ ช่อมันจะเนี่ยถ้าถ้าจะอยู่คู่กับไอยเรศเนี่ยนะครับเนี่ยต้นจะคล้ายกัน แต่ดอกก็ไม่คล้ายกันเท่าไหร่ละครับ พวงมันจะเล็กกว่าไอยเรศเพราะไอยเรศ จะเป็นพวงมากกว่า ครับ นี่เลี้ยงโดยเทวดา ครับช่อยาวอันนี้เริ่มโรยแล้ว นี่ก็ปลูกปนๆกันไว้นะครับ อันนี้ อันนี้มาเกาะขอนแล้วก็ห้อยไว้ นะครับ เนี่ยก็ออกดอกช่วงนี้แหละครับ นี่ครับ อันนี้เอา เอาขุยมะพร้าวมามัดเป็นก้อนๆแล้วก็เอา กุหลาบน่านมามัดไว้ นะครับเดี๋ยวพาไปดูไอยเรศซึ่งมีความแตกต่างกัน ดูใกล้กันนี่แหละครับ นี่ครับอันนี้สภาพของช่อที่มันยังไม่บาน นะครับ นี่ ติดกับขอนไม้แห้ง เดี๋ยวพาไปดูไอยเรศนะครับ โอ้ ที่ขอนไม้แห้งนี่ก็มี เข็มแดงไอยเรศนะครับอันนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าเปิด โรยไปหมดแล้ว อันนี้มาลายแดงเอาไปดูไอยเรศก่อนนี้นะครับเนี่ย จริงๆแล้วมัดไว้กับต้นลิ้นจี่แล้วปรากฏว่าลิ้นจี่มันโค่น ก็เลยต้องตัดกิ่งมาวางไว้โอ้นี่ไอยเรศ ช่อนี้ยาวมากเลยครับ เป็นงวงช้างเลยเนี่ย สองช่อ นะครับสวยงามมากเลย ไม่ใช่งวงช้างครับเหมือนงาช้างมากกว่านะครับผมผมเปรียบเทียบผิดอ่ะเหมือนงาช้าง นี่ถ้าบำรุงดีๆนะดอกคงใหญ่กว่านี้มากเลยทีเดียวนะครับใต้ต้นทุเรียนนี่ก็มีไอยเรศบานอย่างงดงาม เลยทีเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะ ตัดทุเรียนกันนั่นแหละ โน่น ครับท่านผู้ชมครับก่อนจบผมก็จะมี ตัวอย่างตะกร้าพันไม้ที่แบ่งให้ท่านผู้ชมเผื่อเอาไปปลูกเล่นกันที่บ้านนะครับในช่วงโควิดเยอะๆอย่างนี้อันนี้ก็เป็นตะกร้าของไอยเรศแหละครับเนี่ยตะกร้าหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับมีสองต้น เนี่ย ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาแทงดอกนะครับอันนี้เป็นตะกร้าของกุหลาบน่านนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยไอยเรศ แล้วก็กุหลาบน่านอยู่ปนๆกันอยู่อ๋อผมมี แถมให้แถมเผื่อ เอ่อเอาไปเลี้ยงดูเพิ่มเติมนะครับก็คือ สายน้ำผึ้งลาวผสมครับ ไปดูดอกกันครับนี่ครับเป็นสายน้ำผึ้งลาวผสมกับ สายหลวงนะครับ นี่สีมันสวยมากเลยครับเนื่องจากว่าสายน้ำผึ้งลาวมันก็สวยอยู่แล้วแต่ว่ากอมันก็ประมาณนี้ครับ ติดขอนพลาสติกอยู่ ครับ เออไอ้หน่อหน่อที่มันออกดอกแล้วมันจะแห้งเหี่ยวไปนะครับ ถ้าเอาไปเลี้ยงก็คือต้องทนุถนอมหน่อใหม่พวกนี้นะครับมันจะออกดอกในปีหน้าเนี่ย เนี่ยที่แตกโคนที่กอเนี่ยนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นส่วนของไอยาเลศ แล้วก็ ที่มันออกดอกทั้งปีเลยก็คือนี่ครับ บางกอกซันเซ็ต นี่ครับ อ่าติดขอนอยู่อย่างนี้ครับ กอกซันเซ็ตมันจะออกดอกเก่งนะครับบางกอกซันเซ็ตเนี่ยนี่ก่อนจบ ครับร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ โอ้ย มาทางนี้นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์ผสม เหลืองจันทร์ผสมเก้ากิ่ว ครับก็เลี้ยงได้ทุกจังหวัดแหละครับ เนี่ยหน่อใหม่ที่จะแตกที่โคนนี่ก็จะมีดอกปีหน้านะครับ ก็ มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรปลูกกล้วยไม้ ให้ความชุ่มชื้นสร้างโรงเรือน อ่ะโทรศัพท์มาแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับสายน้ำผึ้งลาวผสมสายหลวงเนี่ยนะครับเมื่อเอาไปเลี้ยงเนี่ยนะครับต้องเอาไปลงตะกร้าใส่กับมะพร้าวใส่ขี้วัวลงไปนะครับมันจะทำให้มันเจริญงอกงามถ้าปล่อยไว้กับขอนพลาสติกอย่างนี้มันจะไม่งามหรอกครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์เมื่อต้องการพันธุ์กล้วยไม้มานะครับหรือโทรศัพท์มาขอบคุณครับสวัสดีครับ